เอาละครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูเป็น IDM กันนะครับผม มาเลยครับ ก็บายผมเหมือนเดิมครับชิลลี่ ลบมันเก่าออกเลย อันนี้แม่งอัดคลิปเก่าแล้วแม่งคลิปเก่าเสือกกากห่วย แม่งวันนี้ไม่มีอะไรดีเลย คอมแม่งก็บั๊กหาอะไรเยอะแยะไปหมด ลง Windows ใหม่แม่งกาก เฮ้ย แลบเก็บไว้ หลังจากที่คุณโหลดมาเสร็จคุณจะได้ดังนี้ ฮิฮิฮิอ๋อใครทักบีบีเฮ้ย กดทำการแตกไฟล์ คุณจะรู้สึกตัวเบาหลังจากที่คุณแตกแล้ว เอ้ย แตกไฟล์แล้ว คุณจะได้ดังนี้ ให้คุณลบตัวเก่าออกก่อนนะครับ แล้วให้คุณกดอันนี้ ป้าบป้าบไปสองทีครับ เป็นนั้นว่าคุณแตกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย พอเถอะ พอเถอะ มา มันจะเป็น Silent Install กับแคคให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แบบใช้ได้ตลอดชีพอะไรประมาณนั้น มันคุณจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์นี้ยังไม่มีชื่อนะครับ เพราะเราเคลียร์อันเก่าออกไปแล้ว ก็ออกโปรแกรมก่อน แล้วมานี้ แล้วก็กด Register ไป เอื้อ จากนั้นวันโปรแกรมขึ้นมา คุณจะพบว่าคุณได้เหมือนเกิดใหม่ เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในบอร์ดแล้วกันครับ อันนี้ก็ถ่ายไว้ให้ดูเฉยๆว่า เออ อะไรยังไงสำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับ สำหรับคนที่เป็นแล้วอะไรก็ต่อไปครับ อะไรเป็นแล้วก็เรื่อยๆครับ คนที่ยังไม่เป็นก็หัดๆต่อไปครับ เดี๋ยวก็เก่ง เอ้ย ไปเรื่อยๆครับ ก็ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็อะไรไปแล้วกันครับ สนับสนุนผลิตภัณฑ์แท้อะไรแล้วกันครับ ก็ช่วยช่วยเขาเดี๋ยวเขาจะได้เออมีอะไร เอ๊ะ บ่นนานละ ช่างแม่งเถอะ โอ้ บ่นเป็นผู้ผลิตเลย ไว้เจอกันกับ